สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กัน
ไปไหน
อะไร
ดูคนนี้นี่หัวโคตรเล็กเลย
เอ้ย
เฮ้ยอย่าว่าเราหัวเล็กอ่ะ เราเป็นฮ่องเต้นะโอ้โหหัวนายขาดจากคอด้วยอ่ะก็ครั้งที่แล้วฉันเล่นเกมเล่นไล่กินไล่อ่ะไล่ตุ๊กตาตัวนั้นมันตัดคอฉันโอ้โหดีนะเนี่ยไม่ตายฉันคงกระพันว่าฉันอยู่วัดเจ้าหลิน
หัวไปไหน
อือหือ
แล้วดูผมดิดูเปียดิ
โอ
เออ้
ยอยากจิ๋วอ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันใน Roblox อีกเช่นเคย
เย้
ยูนิฟอร์มของเราเนี่ยมันเป็นเครื่องแบบของ Squid Game ซึ่งชั้นเบอร์ 067 พร้อมรายงานตัวและจะกลับมาเล่นเกมกันอีกครั้งหนึ่งพวกนายล่ะเลขอะไรกัน
เดียวกันเลย
067
ทั้งหมด
อ้าว
เบอร์เดียวกันเลย
เบอร์เดียวกัน นี่มันไปซื้อมาจากสำเพ็งหรือเปล่าเนี่ยเอาเป็นว่าด่าน
อืม
Squid Game ในครั้งนี้นะคะจะแตกต่างจากด่านที่เราเคยเล่นไปเพราะว่ามันเป็นด่านใหม่ที่ผู้พัฒนาเกมของด่านนี้เนี่ยเขาได้พัฒนาขึ้นมาเองมาดูกันสิว่าเราจะสามารถผ่านด่านได้หรือเปล่าและพวกเราจะชิงเงินรางวัลได้ไหมถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่
ใช่
ไปเลย
ะเฮ้ยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเอาล่ะผู้เข้าแข่งขันทุกคนตอนนี้ถึงเวลาไปเกมต่อไปแล้วขอให้ทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อมเราจะนับเวลาถอยหลังเพียงแค่10
<laughs>
วินาที
อุ้ย
ด่านต่อไปคือด่านบ่อน้ำเลือดมรณะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นยังไงอะ
บ่อน้ำเลือด เจ้าฉันไม่ชอบกินเลือดอ่ะสายจูเหรอ
เฮ้ย
ไม่นะ
เอาล่ะกติกาของเกมนี้หอคอยสูงของเรามีทั้งหมด150 ชั้นกับเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น
โอ้โห
โอ้
คุณจะต้องผ่านด่านให้ได้และหนีหนองน้ำเลือดมรณะนี้ไม่งั้นอาจจะจมบ่อเลือดตาย
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะนี่ทุกคนตรงนี้มีทางออกอยู่เฮ้ยทุกคนทำไมเอาหัวไป
สำลัก
ไป
ไว้ตรงนั้นน่ะแล้วพี่กิจทำอะไรนั่นน่ะ
เฮ้ยมันเป็นทาง
ลัดได้ตรงนี้
มีทางขึ้น
ไปทางลัดนี่ไง
มีทางขึ้นนี่ไง
โอ้ มีทางลัดด้วย
ไปด้วยไปด้วย
แต่ฉันไปไม่ทันน่ะจุ๊บแจง
ทางลัดทางลัด
เราจะล้าหลังกว่าคนอื่นเขาแล้วนะเนี่ยจุ๊บแจงต้องรีบวิ่งหน่อย
ไม่เป็นไรแต่ฉันผลักคนข้างหน้าให้มันล้มเอง
โอเคผลักเลย
โอ้
มันจะผลักเองเหรอ
โอ้โห
นี่พวกนายฉันไม่เห็นว่าตรงนี้มันจะมีบ่อน้ำเลือดเลยให้ตายเถอะฉันว่านะ
เนี่ย ดูข้างล่างสิ
พิธีกรเขาน่าจะ ขี้จูเบเบ้อะขี้จูเหรอเดี๋ยวฉันขอรอดูหน่อยนะ
โอ้ โอ้ย ข้างล่าง
อุ้ย
โอ้โห
ข้างล่างแดงแป๊ด
อุ้ยมันมาไวมาก
ข้างล่างนั้นออกมาค่อยๆขึ้นมาแล้ว
แดงแป๊ด
แดงมากข้างล่าง
พระเจ้าช่วยแดงขนาดนี้ฉันคิดว่าเป็นน้ำแดงโซดานะเนี่ยนี่
อื้อหือ
โอ้โห
พวกพี่กิตกับน้องปลาอยู่ไหนแล้วอะอยู่ข้างหน้าสุด
ขึ้นมาข้างบน
โอ้โหอยู่ข้างหน้าสุดเลยเหรอให้ตายเถอะฉันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะไปทางนั้นหรือเปล่าเฮ้ยทางนี้ไม่มีทางมีคนตกลงไปตายเพียบเลยสวยแล้วไงฉันจะรอดไหมเนี่ยฉันกระโดดขึ้นมานี่นายกระโดดขึ้นไปทางนั้นสิอ๊ะไม่มันขึ้นไม่ได้อะโอ้
โอ้ย เอ
ฉันตาย
โอ้ไม่โอ้ไม่
ไปไหนกันนะเพื่อน
รอด
ตายแล้ว
อยู่ข้างบน
ตายแล้ว
เนี่ยอยู่หลังตะกี้เนี่ยหลังตะกี้เนี่ย
พวกนายอยู่หรือเปล่า
พี่กิตยังอยู่พี่กิตยังอยู่
ผมด้วย
ผมยังอยู่
เหมือนกัน
ตอนนี้เรามาดูทางฝั่งของพี่กิตบ้างพี่กิตเดินไปค่อยๆรู้สึกจะ ตอนนี้พี่กิตเดินขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วนะครับ
โอ้โห
และข้างหน้าเป็นด่านแบบ adventure
ยังไง
อุ้ยใครที่เล่น obby มาเนี่ยก็น่าจะผ่านได้อย่างดีพี่กิตนะพี่กิต ตอนนี้นี่คือด่านต่อไปด่านแกะน้ำตาลฮารุโหดพวกนายอาจจะเห็นรูปลักษณ์ภายนอกที่เหมือนกับที่พวกนายเคยแกะไว้แต่ที่นี่มันโหดกว่านั้นฮะแล้วมันจะโหดยังไงกัน
อะไรเนี่ย
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
จะใช้ขาแกะใช้แขนแกะหรือว่าน้ำตาลยักษ์ของเราจะต้องให้ใช้ตัวแกะเท่านั้นเลย
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
ตัวแก่แบ๊ะๆเหรอ
ตัวเหรอ
ไม่
มันจะแกะได้ยังไงน้ำตาลมันจะใหญ่ขนาดไหนอะนี่ฉันว่ามันน่า
น้ำมันแกะ
มา
จะใหญ่
มันมา
แล้ว
มโหฬาร
แล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แน่เลย เฮ้ยโอ้โหนั่นไงน้ำตาลมาแล้วทุกคน
อ๋ อ
เราต้องรอดไง
ต้องรอด
เหลี่ยมดาวตรงนี้งั้นฉันไปด้วย
รอดผ่านรอด
ปืม
เฮ้ยดาวเนี่ย
ผ่านรอดผ่าน
ปืม
มันกระจอกนะ
ลอดผ่านอย่างง่ายดาย
ง่ายไปปะ
เอาละสี่เหลี่ยมมาแล้วกระโดด
มาอีกแล้วมาเร็ว ต่อไปมาอีกแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
สีเหลือง
สีเหลืองด้านหลังมีน้ำตาลสีเหลืองอยู่ฉันจะเอาวงกลมครับผมแต่แดน
สีเหลืองสีเหลือง
โอเค
โอ้มันแค่กระโดด
มาแล้ว
มีก็
แค่นี้มันก็ง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เออมันแค่กระโดดปะปั่นไปปั่นมา
easy อ่ะเฮ้ยน้ำตาลจะค่อยๆโดนแกะไปทีละชั้นว้ายเฮ้ยน้ำตาลที่โดนแกะไปน่ะมันไม่ใช่ไอ้ตรงรูๆที่เรากระโดดแต่คือน้ำตาลที่เราเหยียบยังไงล่ะ
อ๋อ
เฮ้ยน่ากลัว
โอ้โห
ใช่
เฮ้ยเพื่อน
ดาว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 
นี่มันมากเกินไปแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะจุ
มาสอง ข้างมาสองข้าง
เกือบตาย
ค่อย
สีเขียวด้วยสีเขียวอุ้ย
นี่ฉันเอาแล้วสีเขียว ตอนนี้น้ำตาจะค่อยๆมาเรื่อยๆขอให้พวกนายจงระวังให้ดีๆ
ทุกคนพยายามอยู่ตรงกลางไว้
มุงเง
เงินรางวัลกำลังรออยู่นะ โอ้โห
พื้นที่มันเล็กลงเรื่อย
เย็บดาวมาแล้วดาวมาแล้วต่อไป
สีเหลืองก็มาอู้
สี่เหลี่ยมโอ้ยดาวสีแดงพร้อมกับน้ำตาที่กำลังจะถูกเจาะ
ๆอ๋อ
นี่พวกนายฉันว่าฐานของเราเริ่มเล็กขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ยผู้นาย
แออัดจัง
อยู่ข้างล่าง
ว่าไงอ้าวพี่ไม้นายหายไปแล้ว
อ้าว
ระวังสำเร็จ
นี่เห็นอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ย
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยในระหว่างที่คุยกับพี่ไม้อยู่น้ำตาลก็มากันแบบรัวๆเฮ้ยสวยแล้วตอนนี้น้ำตาลถูก
เฮ้ยต่อไปไปได้ไง
อีก 10 วิ
แกะออก
ผมกลายเป็นสเป
อีก 10 วิ
เหลืออีกแค่10
กเตอร์ไง
วิเท่านั้น
อ๋อ
อีก10 วิอีก 10 วิ
ยังเหลือน้ำตาลอีกไหมไม่เหลือแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครคือฝ่ายชนะ
หมดแล้วเฮ้ย โอ้
พี่ไม้แล้วนายจะกลับมาได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย ทำไมมันตายแล้ว
เดี๋ยวเองนี่ไง
ผลักเราไหม
เฮ้ยมันผลักได้จริงด้วยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรจริงวะ
มันผลักได้จริงด้วยว่ะ
อุ้ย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 
ใครผลักจากโว้วะ
พี่กิต
ไม่ใช่ฟุย
หมดเลย
ยายา
ใครผลักกูเนี่ย
อยากผลักคนจัง พี่กิตจะไปหา
โดนผลักอ่ะ
สู
ฟางยา
เฮ้ยใช้ผมตัวเดียวพี่แจงเลย
เฮ้ย FM ซ่า999จะมาผลัก
พี่กิตเอาดิพี่กิต
ตัวไหนใช่ไหม
โดนผลักโดนผลักอุ้ยอุ้ย
อย่าพา
พี่กิตผลักแรงนะ พี่กิตเอาเปล่า พี่กิตยา พี่กิตยานะ
ใส่รัด
เฮ้ยพี่แป้งมาพี่แป้งมาพี่แป้งมา
รัด
ไอ้ปังไอ้ปัง
รัด
โอ๊ย
โอ้
มีเดินฉีกมีเดินฉีก เฮ้ยมีคนเดินออกไป เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยผลักไอ้นี่ผลักไอ้นี่อดัมอดัมอดัม
<chuckles>
ผลักอดัมผลักอดัมผลักอดัม
เฮ้ยไปเอาผักดิ
เฮ้ยอย่าผลักกันเองอย่าผลักกันเอง
ตายแล้วเว้ย
เออ
โอ้ยผลักไม่โดนอดัมอ่ะ
อุ้ย
สวยอ่ะ อันนี้อย่างง่ายอ่ะ
เรียบร้อยผมผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วเหมือนกัน
เรียบร้อยชนะวงกลมฉันสวยมาก
ได้สามเหลี่ยมง่าย
คนข้างๆฉันได้แบบไอ้นี่อ่ะอุ้ยมี
เฮ้ย
ๆไอ้นี่ได้ล่ม
คนตาย ทับตักพี่กิจด้วยอ่ะ
กำลังวาดอยู่เลยตกใจหมดเลยโถ่เอ้ย
พระเจ้า
กำลังตกกำลัง
เอาล่ะ
นี่กูผลักคนได้ล่ม
ตาย
เฮ้ยมันมี
แล้ว
ด้วยดูดิ
คนพังของเขาว่าดูดิมันมีคนแกล้งเขาอะ
เอ้ย
หน้า
อย่างซ่า
เด็กเนี่ย
วาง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 
บังดิบังบังบัง
ผลัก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 
เออ
บังบังบัง
เอ้ยอย่าทำเขาอย่าทำเขาผักผักผัก
น่าเกลียดอ่ะผลักเพื่อนได้ด้วยผลักเพื่อน
ผลักผลัก อุ้ยจริง
เป็นคนไทยเหรอเป็นคนไทยเหรอนี่เป็นคนไทยเหรอ คนไทยเอาฆ่ามันเป็นคนไทยฆ่ามัน
เออฆ่ามันฆ่ามัน
ก็ตายจริงเลย
ได้จริง
เขาตายเลย
เอาทำไมเราตายอ่ะ
เขาตายเพราะเราแกล้งเขา
ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะถึงเวลาพักผ่อนแล้วฉันอยากให้พวกนายทุกคนพักผ่อนให้เรียบร้อย
โอเค
ถ้าเกิดว่ามีเสียงสัญญาณแล้วก็พวกนายสามารถฆ่าแกงกันได้ตามสบายเฮ้ย
เฮ้ยเราต้อง หลบไหนหลบไหนอ่ะ
เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมันต้องยังไงเนี่ย
ไปไหนแป้งไปไหน
เราอยู่ด้วยกัน
ไปไหนก่อน
ไม่รู้ไม่รู้ฉันหลบก่อนฉันหลบ เอาล่ะตอนนี้เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะคะรู้สึกว่าเรามีเวลาไม่
ฉันไม่หลบ
เฮ้ย
มากนัก
พี่เกต
แต่ว่าเราต้องหาพันธมิตรก่อน
จุ๊บ
อย่า
พี่ไม้นายจะเป็นพันธมิตรกับฉันไหม
เอ้ยจุ๊บแจงยาวอ่ะ
ได้เลย
โอเคถ้างั้นจัดไปฉันมีไม้เบสบอลอยู่
ใครผลักวะ เฮ้ย
แน่จริงก็มาสิ
มา
มันมืดแล้วอ่ะ
เอาล่ะเราปิดไฟเรียบร้อยแล้วสุมนี
มองไม่เห็น
่
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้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 ฉันจะฆ่า
อย่า
เอ้ยพี่กิตอย่าฆ่าหนู
F ซ่า FM ซ่าอยู่ฝั่งนี้เฮ้ย
พี่ไม่รู้
มีคนใส่หมวกอะ
มาดิแน่จริงก็มาเลย
เฮ้ยมาดิวะ
เราจะรวมกันเป็นทีมนี่แน่อีฉันตีไม่เป็น เย้เฮ้ย
ขวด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 
ไอ้นี่หัวหัว
ขวด ขวด
พี่ไม้เอาพี่ไม้
เฮ้ยพี่กิตหนูขอโทษพี่กิตหนูขอโทษเอาละเราจะปิดไฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มความ
เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่
อ้าวเจ๊แป้งนี่
ท้าทาย
เอามันเอามันเอามัน
จัดการ
มันเร็ว
เอฟ ninja
เฮ้ยอย่าไป
อย่ากันเอง
เอ้ย
อี อี
อย่าตีกันเองปางอย่าตีกันเอง
อยู่ตรงไหน
อี
ไม่ฮ่า
อี
ฮ่าเฮ้ยปางเจ๊รู้แล้ว
อืม
ไม้มันจะตายแล้วพี่ไม้
ฉันมีเทคนิค ฉันจะผลักมันก่อนแล้วเราค่อยลุมตีมัน
ทำไมจูบี ไล่ผมเนี่ย
โอเคไป
นี่นะโอเค ผลักแล้ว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 
เอา คือจำชาโม่ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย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 
นี่ผลักแล้วผลักแล้วเอาไอ้ปาง
เฮ้ย นั่นหนู นั่นหนูนั่นหนูนั่นหนู
เอาล่ะเรามีเวลาแค่51วินาทีเท่านั้น
พี่
50วิ
ทุกคนเดินออก
ตรง
50วิ
มาที่ลานกว้าง
ซอกเตียงตรงซอกเตียงตรงซอกเตียงมีคนอยู่
เราจะค่อยๆลุมกัน
นั่น
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนด้วยเฮ้ยฉันหลบอยู่ข้างบนอะหวังว่าพวกเขาจะไม่เจอฉัน
คนนั้นคนนั้น
พี่โม่
โอ้มืดมืดมืดมากมืดมาก
นี่ฉันเองแป้งไงจะใครล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยตรงฝั่งนั้นน่ะมันเล่นพวกเราดูดิมี
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
คนตายด้วยนี่ตี
มันมีคนตีพี่แป้งเอาดิพี่เอาดิ
เฮ้ยมีคน
มาแล้วมาแล้ว
ฝั่งนู้นยังมีคนอยู่ฝั่งนู้นยังมีคนอยู่พวกเราแก๊งมาเฟียสล็อตช่วยกันช่วยกัน
มันมีคนตี
เอ้ยเอ้ยไอ้ผัก
โอ๊ย
เอ้ย
เอาคนนี้เลยเอาคนนี้เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผักให้ผักให้
เอามันนี่พวกแกคิดทำอะไรเนี่ยฮะ
ฆ่ามัน
เอ้ย
ลุมเหรอหมาหมูเหรอใช่หมาหมูฉันคือหมาหมู
อี อี
ตบตบ
ห้อง
เอ้ยอ๋อผิดคน
เดี๋ยวเราต้องผลักมันก่อนผลักมันแล้วเราลุมตีมันโอเคฉันผลักมันอยู่
โอเคพี่ผลักเลยพี่ผลัก
ฮึบฮึบฮึบ
เอ้ยมันผลักใคร
นี่แน่
คุณผลักใคร
นี่แน่
รอดแล้วมันรอดแล้วอ่ะ
ไอ้ผลักแล้วผลักแล้วผลักแล้ว
คุณผลักใครเนี่ย
มันกินไม่ล้มอ่ะ
ผลักทุกคนนะ
โอ้
เอ้ย
ผลักทุกคนนะตอนนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเก็บอาวุธเข้าไปเก็บอาวุธ
เอาล่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะเป็นคืนที่ฝันดีกันใช่ไหมฝันดีบ้าอะไรกันเล่าพวกเราจะต้องฆ่าแกงกันนะนั่นน่ะใช่หุยดีนะที่ฉันไม่หลบทันเอ้า
มันดีอยู่ เฮ้ยยังตีกันอยู่วะยังตี
ยังฆ่ากันได้อยู่เหรอ ยังฆ่ากันได้อยู่
ตาย
เฮ้ยมันโดดอย่างนี้เลยว่ะ
นี่พวกนายถ้ามีใจก็แอดมานะ เราไม่มีใจเรามีแต่สล็อตน่ะโอ้โห
ผลักเลย
เฮ้ยมันมาผลักไม่ได้แล้วผลักไม่ได้แล้ว
เฮ้ยถ้า
ไม่ได้แต่นี้ผลักไม่ได้
เราผลักคนในระหว่างที่เรากำลังกระโดดอ่ะ
เฮ้ย
เออปางสวยมากปาง
เอ้ยปังเป็นผู้นำมาเป็นผู้นำ
ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป
แฟชั่น
เฮ้ย
ปังขอเป็นผู้นำแฟชั่นอีกครั้ง
เฮ้ย มีคนโดดล่วงด้วยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยปัง
เอา เอา
ปังดูดิปัง
ปังเป็นผู้นำแฟชั่น
ไม่ปังคือผู้โกงเกมที่กระเด็นหลุดออกฉาก
กระเด็นเลยอ่ะตัง
เอ้ ยเด้อ
พี่ปังกระเด็น หลุดออกฉากไปเลยอะแล้วไงต่ออะ
แล้วอันนี้อ่ะ
พวกเราไม่รู้ว่าอะไรต่อเอ้ยทางฝั่งนี้ทุกคนฉันนำแฟชั่นให้แล้วเอาล่ะอุ้ย
เฮ้ย เทคนิค
เฮ้ยเขาใช้วิชาเก่าของพี่นี่
โอ้ my god
นี่ไงเรา
มีคนตายเป็นล้านแต่พวก
คนแรก
รู้สึก
เราก็รอด
จบวันนี้โกงง่ายอยู่นะ
โอ้ยตาย
หุยบอกเลยว่าฉากนี้ทำสวยมากเลยเนาะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันต้องอยู่ที่นั่น
ใช
อ๋อ
ฉันจะใช้เทคนิค
่
ความพยายามอยู่ตรงนั้นเหรอ
ด่านถังขยะน้อยตรงนี้มันจะนำพาให้พวกเราเนี่ยข้ามผ่านเส้นทางมาถึง3ทางแต่ถ้านายตกนายจะช้ากว่าคนอื่นถึง3เท่าโอ้โห
โอ้โห
หรือว่า พี่กิตถ้าเราขึ้นไปบนนั้นน่ะ
เอา
นี่เนี่ยนายเห็นปะ
พี่อยู่
บนฝั่งซ้ายตรงเนี้ย
มันขึ้นไม่ได้เหรอ
ตรงนี้เลยเหรอ
ไปเลย
เอานะพร้อม ฮึบไป
อยู่
เฮ้ยฉันผ่านได้ไปแล้วครับผมตอนนี้สล็อตนำมาเป็นอันดับที่2ตามด้วยจุ๊บแจงนะครับจุ๊บแจงวิ่งเร็วมากโอ้โ
ไปแล้ว
โอ้โห
ห
ตาม
จุ๊บแจงแซงทางโค้งไปแล้วโทษทีนะจะไม่ยอมให้นายแซงทางโค้งฉันเด็ดขาดเอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
กลับมาเดี๋ยวนี้จุ๊บแจงกลับมาเดี๋ยวนี้
มีคนตก
ไม่กลับ
จุ๊บแจงนำ
เจอน้ำเลือด
เออ
ไปอย่างหวุดหวิดนะครับและดูเหมือนว่าพี่กิต
เห็นคนตกมาจากข้างบน
พี่โมเป็นไงพี่กิตพี่โม
วิ่งตามมันอยู่
เรื่อย
พี่ไม้โอเคไหมตอนนี้
พยายามทำโค้งอยู่พี่
เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อย
วิ่งตามมันอยู่วิ่งตามมันอยู่
เอ้า
ๆอยู่สมนี
เฮ้ยฉันกลายเป็นอันดับหนึ่งอย่างงงๆ
ฉันตาย
เฮ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้ยยะยะยะไอ้ปางตกลงไปแล้วเฮ้ย
โอเค
เออ
มาเป็นอันดับต้นๆแต่บอกเลยว่าตกเป็นอันดับแรกๆเฮ้ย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 โอ้ผ่านมาได้ผ่านมาได้แล้ว
เร็วเร็วเร็วน้ำขึ้นมาแล้ว
ไปครับตอนนี้ วิ่งวิ่งบ่อน้ำเลือด
ไปไปไปถึงแล้วต้องไป
พี่กิตทำโค้งดีๆพี่ทำโค้งแคบๆเออ
โค้งแคบๆวะ
ไม่รอดไม่รอด
พี่กิตได้อยู่พี่กิตสู้ๆ
ฮึฮึ ฮึ
ไปเออพี่เออ
ฮึ ฮึ ฮึ
สวยสวยสวย
อุ้ยสวยมากสวยมากสวยมาก
สวยสวย
โอ้
ตอนนี้พี่กิตข้ามผ่านชั้นที่851มาแล้วตอนนี้เหลืออีกแค่
โอ้โห
เอือ
33,555 ขั้นเท่านั้น
อือหือ
ๆโว้ย
อย่างนาน
พี่กิตวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยสีหน้าของเขาช่างมุ่งมั่นเหลือเกินเอาล่ะบันไดเหลืออีกแค่ไม่กี่ขั้นเขาก็น่าจะตก
โอ้
บ่อเลือดตายแล้วบ่อเลือดค่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆ
เออ เฮ้ยชนะแล้ว
เฮ้ยตะกิดใกล้แล้วตะกิด
ศพของหนูกำลังลอยขึ้นมานะพี่กิต
อืด
กิตต้องข้ามผ่านชั้นตรงนี้และกระโดด 2ขั้นด้วยกัน
เฮ้ย พี่กิตเป็นคนเดียวที่เหลือรอด
ใช่คนเดียวนะเธอ
วันเดือนปีเอ้ยมาแล้ว
เออ
รอด
โอ
เอาอ่ะคนนี้เขาเอาจริงๆเขามีพลัง
้
เขามาว่ะเขามาว่ะ
มากมายพี่กิตเดินหน้านำมาด้วยการยีฟัน
ยี
ยีเข้าไปย
ยีอยู่ผมียีอยู่ผมยีอยู่
บอกเลยว่าพี่กิตคือคนสุดท้ายที่อยู่ในฉากนี้นะครับผม
ผม
ถ้าเกิดว่าข้าม
ได้แล้วครับ
ยีอยู่
ผ่านไปได้แล้วก็คุณจะได้เข้าไปสู่ประตูทองคำซึ่งมีเงินรางวัลถึง 16,999 บาท
ยี ผมยีอยู่
เดียว
ผมยีอยู่ผมยี
เฮ้ยชนะแล้ว
ผมยี
ชนะแล้ว
อ้า
สุดยอดสุดยอด
ผมยีฟันมาเลยผมยีฟันขึ้นมา
อี ทีมเราชนะทีมเราชนะ
เออชนะจริง
ใช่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 
ของทีมเรา และทีมสล็อตได้ไปเกมต่อไป เย้
โอ้
โหย และฉันก็ได้เงินกลับมาเพียงแค่190 บาทเท่านั้นเองนี่มัน Squid Game แบบเกลือสุดๆไปเลยอ่ะ
อืม
เหนื่อยเหนื่อย
ทำไมเขาถึงทรมานพวกเราแล้วให้เงินเราอย่างน้อยอ่ะ
แข่งบ้างดี
ใช่
แข่งบ้างฉันได้50 บาทเอง
ได้ 50 เหมือนกัน
50 บาท
เราได้ 50
ก็นั่นก็เป็นเงินรางวัลของแมปหนองน้ำเลือดละมั้งเอาเป็นว่าทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะสำหรับเกม Squid Game ในแมปใหม่ๆนะที่เรายังไม่เคยเล่นมาก่อนเนาะถ้าใครชอบเด็กก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คล หน้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
บ้างแบ่งบ้างแบ่งบ้าง
ไม่แบ่งใคร
โอ้190 บาทบอกหน่อย
เงิน
นี่
หารห้า
นี้เป็นของฉันคนเดียว